สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้วันศุกร์ประเสริฐนะครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ หัวข้อเรื่องระลึกถึงให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่เราได้มาเพื่อจะระลึกถึง ให้เราได้มีโอกาสคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าจะสอนเราด้วยกัน อธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ อาทิตย์ นี้นะครับ ตั้งแต่วันนี้วันศุกร์ ไปจนถึงวันอาทิตย์มันเป็นเหมือนเรานั่งรถไฟเหาะนะครับ จากอารมณ์ที่สุด ขึ้นไปสู่จุดสูงสุด และเป็นโอกาสที่เราเองจะได้มาดูพระเจ้าพระเจ้าด้วยกันในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่นะครับ เราเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม พระคัมภีร์ที่เราคิดถึงพระเยซูคริสต์นะครับ ดันไปอยู่ในหนึ่งโครินธ์ นะครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ด นะครับ นั้นวันนี้เรามาดูด้วยกันนะครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสามถึงข้อยี่สิบสี่นะครับ บอกอย่างนี้ครับว่าเพราะว่าเรื่องซึ่งข้าพเจ้ามอบไว้กับ พวกท่านนั้น ข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คือในคืนที่เขาทรยศพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงหยิบขนมปัง และเมื่อขอบพระคุณแล้วจึงทรงหักและตรัสว่า นี่เป็นกายของเราซึ่งให้แก่ท่านทั้งหลาย จงทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเรานะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเราเห็นได้ว่าเป็นเรื่องของการตั้งพิธีมหาสนิทนะครับมีอยู่ในมัทธิวมาระโกลูกานะครับ แต่ว่าทั้งสามเล่มนะครับ ไม่ได้ให้อารมณ์ที่เราได้เห็นถึงภาพนี้ได้ชัดเจนเท่ากับสิ่งที่เปาโล ได้บันทึกไว้ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าเราจะเปิดดูมัทธิวมาระโก นะครับลูกานะครับเราจะเห็นว่าเขาพูดถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากกว่า ในห้องนั้นในค่ำคืนวันนั้นนะครับแต่สิ่งที่เปาโลเขียนออกมานะครับเปาโลเขียนมาจาก เปาโลได้มีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์นะครับและแม้ค่ำคืนนั้นเปาโลไม่ได้อยู่ด้วยในห้องนั้น แต่ว่าพระเจ้าก็ได้ ให้เขาได้คิดถึงสิ่งที่เขาได้รับจากพระเยซูคริสต์ครับเหมือนเราทุกคนวันนี้ครับเรากำลังคิดถึงสิ่งที่พระเยซูคริสต์พูดกับสาวกนะครับ เปาโลบอกอย่างนี้ครับว่า เรื่องซึ่งข้าพเจ้าได้มอบ มอบไว้ เปาโลได้รับจากพระเจ้าครับ ก็คือในค่ำคืนนั้นเปาโลเองได้อยู่ด้วยครับในความรู้สึกของเขาเขาอยู่ด้วยกับพระเยซูคริสต์ครับพระเยซูคริสต์ถูกทรยศ ค่ำคืนนั้นพระองค์หยิบขนมปัง พระองค์ขอบพระคุณและพระองค์ ตรัสว่านี่คือพระกายของพระองค์ ที่ได้ให้กับเราทั้งหลาย ให้ทำอย่างนี้ก็คือระลึกถึงพระกาย เพื่อเป็นการระลึกถึงพระเยซูคริสต์ และเปาโลเองได้ถ่ายทอดสิ่งนี้มาถึงเราทุกคนวันนี้ครับ พี่น้องครับผมเชื่อว่า เวลาที่เราได้มีโอกาสระลึกถึงพระเยซูคริสต์นะครับ คุณอาจจะคิดถึงว่า วันนี้คุณไปคริสตจักรนะครับและได้มีโอกาสทำหลายอย่าง นะครับไม่ว่าจะมีความหมายต่างๆสิ่งที่คุณจะทำด้วยกันสิ่งที่คุณจะฟังพระวจนะพระเจ้าแต่ในที่สุดแล้วพอยต์คือว่าพระเยซูคริสต์ต้องการให้เราระลึกถึงพระองค์ครับ สุขประเสริฐจะผ่านไปทุกปีนะครับ โดยที่เราเอง เศร้านะครับบางคน บางประเทศถึงกับขนาดจำลองพิธีนะครับมีการตรึงกางเขนกันจริงๆมีการดื่ม ในห้องจริงๆนะครับมีการทนทุกข์จริงๆ และมันเป็นช่วงเวลาของคนอิสราเอลที่เขา ช่วง Passover นะครับก็คือช่วงที่เราเรียกว่า ช่วงเวลาผ่านเว้นนะครับ ปัสกา คนอิสราเอลมีกฎเกณฑ์นะครับว่า ไม่มีใครเข้ามาร่วม ปัสกากับเขาได้นะครับนอกจากคนที่เป็นยิวเท่านั้น แล้วก็ เขาอนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามาได้คนต่างชาติจะต้องผ่านการเข้าสุนัตเท่านั้น นะครับ แต่ความหมายของพระเยซูคริสต์กำลังบอกว่า นี่เป็นมากยิ่งกว่าการผ่านเว้น นะครับการผ่านเว้นคือการที่คนอียิปต์ถูกทูตแห่งความตายพรากลูกหัวปีของเขาไปใช่ไหมครับ และ พระเจ้าให้ คนอิสราเอลทาเลือดไว้ที่วงกบประตู ทำให้ทูตแห่งความตายผ่านเว้นบ้านหลังนั้นไปครับและเขาอยู่ในบ้าน ด้วยการที่ได้รับการปกป้องจากโลหิต จากโลหิตของลูกแกะนะครับที่เขาเองได้ฆ่าแล้วก็เอาเลือดมาทาที่วงกบประตู ครับนี่เป็นภาพความหมายที่พระเยซูคริสต์กำลังให้เราได้คิดถึง ก็คือการที่เราได้รับการผ่านเว้น ความตายเพราะบาปของเรา โดยโลหิตของพระเยซูคริสต์ครับ ในปัสกาไม่มีน้ำองุ่นนะครับเขาใช้ขนมปังไร้เชื้อ เขาใช้เวลาเจ็ดวันในการเข้าปัสกานะครับแล้วก็กินขนมปังไร้เชื้อ แต่ในค่ำคืนวันศุกร์ นั่นเองในขณะที่คนยิวทั้งหมดกำลังทำปัสกากันอยู่นะครับการที่เขาระลึกถึงการช่วยกู้ของพระเจ้า การช่วยกู้ของพระเยซูคริสต์ก็มาถึงชีวิตของเราทุกคนด้วยการยอมตายของพระเยซูคริสต์ครับ แล้ววันนี้เปาโลกำลังบอกเราว่าให้เราคิดถึง สิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำเพื่อเรา ไม่ใช่แค่พิธี ไม่ใช่ที่เราจะเข้าไปในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแล้วนั่ง เพื่อจะระลึกถึงพระเยซูคริสต์แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่เราต้องระลึกถึง จริงๆแล้วเราควรจะระลึกถึง พระเยซูคริสต์นะครับในทุกๆวันของเรา แต่ขอบคุณพระเจ้านะครับอย่างน้อยเรามีปีละครั้งที่เราจะระลึกถึงนะครับและในคริสตจักรทั่วไปเรามีโอกาสระลึกถึงเดือนละครั้งหนึ่ง ระลึกถึงการผ่านเว้นการช่วยกู้ของพระเจ้า และวันนี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่เราจะระลึกถึงพระเยซูคริสต์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ผมเชื่อว่าโดยโดยตัวมันเองนะครับ มหาสนิทเนี่ย เราจะสงวนไว้สำหรับคนที่ได้มีโอกาสรับบัพติศมานะครับ เหมือนคนยิวครับที่เขาให้พิธีนี้ มี สำหรับเฉพาะคนที่เข้าสุนัตเท่านั้นหรือคนยิวเท่านั้น แต่ผมอยากให้การระลึกถึงพระเยซูคริสต์มีความหมายกับเราทุกคนครับ คุณทุกคนที่ฟังไม่จำเป็น ที่จะต้องมีพิธีรีตองใดๆครับ และเวลานี้คุณจะระลึกถึงพระเยซูคริสต์ ในที่ที่คุณอยู่ ครับ โดยเฉพาะในวันนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์ประเสริฐวันที่พระเยซูคริสต์ได้อยู่บนห้องชั้นบนครับและพูดกับสาวกอยู่ครับว่า ขนมปังนี้คือพระกายของพระองค์ พี่น้องครับเมื่อเราไม่มีพิธีรีตองนะครับ เราก็ไม่มีขนมปังครับและเราก็ไม่มีน้ำองุ่นนะครับแต่ผมอยากให้คุณได้คิดถึงพระเยซูคริสต์โดยที่พระองค์เป็นขนมปังให้กับคุณครับ และในวันนี้เมื่อคุณคิดถึงพระเยซูคริสต์คุณมีขนมปังนั้นอยู่ในมือแล้วครับ นี่คือพระกายของพระองค์ และคุณรับขนมปังนี้คือพระเยซูคริสต์ ที่จะเข้าไปในชีวิตของคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะรับด้วยการคิดถึงภาพที่คุณได้รับขนมปังนั้นจริงๆ และได้รับประทานเข้าไป เป็นการคิดถึงพระเยซูคริสต์ คุณจะคิดถึงคุณได้รับจอกนั้นจริงๆนะครับที่มีพระโลหิตของพระเยซูคริสต์และคุณดื่มเพื่อคิดถึงพระเยซูคริสต์ คุณจะทำยังไงก็ได้ครับ ที่จะทำให้คุณระลึกถึงพระเยซูคริสต์ และวันนี้ผมอยากจะนำเราที่จะคิดถึงพระเยซูคริสต์ด้วยกันครับ ผมจะใช้คำพูดเดียวกับที่ เปาโลพูดนะครับก็คือว่า เพราะว่าเรื่องที่ข้าพเจ้าได้รับนั้น ข้าพเจ้าได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คือในคืนที่เขาอายัดพระเยซูคริสต์ พระองค์ได้หยิบขนมปังขึ้นมา พระองค์ทรงหัก และแบ่งให้กับคุณกับผม และให้เรากินให้เราระลึกถึงให้เราได้รับสิ่งนี้เข้าไปในชีวิตของเราโดยการระลึกถึงพระเยซูคริสต์ ให้เราระลึกถึงพระเยซูคริสต์ด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่เราได้เข้ามาและระลึกถึงพระองค์ ไม่ว่า เราจะมีขนมปังหรือไม่มี ไม่ว่าเราจะรับบัพติศมาแล้วหรือยังไม่ได้รับบัพติศมา ไม่ว่าเราจะได้สำแดงตัวว่าเราเป็นคริสเตียนหรือไม่ก็ตาม เมื่อเราระลึกถึงพระองค์ เรารู้ว่าพระกายของพระองค์ได้ แตกหักออกเพื่อเรา และวันนี้การที่เราระลึกถึงพระองค์ด้วยการคิดถึงที่เรามีส่วนในขนมปัง มีส่วนในพระกายของพระองค์ มีส่วนในพระโลหิตของพระองค์นั้น เป็นการที่ทำให้เราเองได้ประกาศการวายพระชนของพระองค์กับทุกๆคน พระเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมกันเวลานี้ที่จะระลึกถึงพระองค์ ขอพระเจ้าดึงใจของเราเข้าไปให้เราได้มีส่วน ให้เหมือนเราได้อยู่ในห้องนั้นกับพระองค์ ในค่ำคืนนั้นที่เราได้อยู่ร่วมโต๊ะกับพระองค์ และเหมือนกับเราได้รับประทานขนมปังนั้นจากมือของพระองค์ และเราจึงอธิษฐาน ขอสิ่งนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราเรื่อยๆไป อธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนนะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่คุณจะระลึกถึง แล้วก็มีโอกาสได้คิดถึงพระเยซูคริสต์ในทุกๆวันด้วยกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ